ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาสินสอดเท่าไหร่
ว่า
พ่อนึกสุดยอด
พ่อ
ครับ
ไหนๆก็มาแล้วนะ
จ้า
แฟนคลับก็เยอะ เอางี้ พูดกันตามตรงๆเลยนะ
ครับผม
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาสินสอดเท่าไหร่
ว่า
เอาสินสอดเท่าไหร่เอาสินสอดเท่าไหร่
ตายเลย
ผมคุยกับแม่ไหมแล้ว
<laughs>
สินสอดไม่อั้น
โอ้โห ถ้าเกิดเป็นจริงๆขึ้นมาจริงๆเนี่ย ให้ท่านผู้ชมมาเท่านี้เราก็ไม่อั้นเหมือนกันแหละ
โอ้โห ต้องต้องประคองเดี๋ยวเขาได้ยกลูกสาวให้ คณะ
วันนี้ดีใจได้มาถึงบ้านโป่ง
ครับ
ไม่เคยมาเลยราชบุรี เหรอครับโอ้ขอบคุณมากมาจากนครสวรรค์
ไม่มาได้ไงอ่ะก็บ้านลูกเขยตัวเอง
พี่ขอหอมหน่อยแล้วกันนะ
ก็พ่อเขาขอแล้วแหม
ฮะ อยากเห็นน้องนุ่นหอมนุเหรอ ใช่ไหม ใช่ป่ะ อ่าโอเคเขาขอมา
นี่ใครขอเนี่ย จริงเลย
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับ